วันนี้คือเก็บแรงไว้นะ เพราะว่าอยู่กันยาวๆนะครับมีพี่ออ่ฟ
อ่าใช
มีพี่ดา แล้วก็มีวงมาด้วยนะ
ใช่ฮะ
ครับผม
ส่วนเราสามคนบอยแบนด์กระเลวกระลาดตรงนี้
ครับผม
ร้องเพลงอะไรมาคุณก็ควรจะช่วยกัน
ครับ
นะ แล้วก็เมื่อกี้ผมเห็นป้ายไฟอันหนึ่งดีมาก เป็นป้ายไฮบริด
คือยังไงฮะยังไงบ้างฮะ
เป็นเป็นแบบเปิดทีละคนได้เว้ย ไปไหนละไปไหนละ
นี่นี่
อ่ะอันนี้หรือเปล่า
ตู่ทอมว่านเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้
อ๋อไปฉี่ไปฉี่อ๋อนี่
โอเคโอเค
นี่ป้ายไฮบริด
อ๋อโอ้
ป้ายไฮบริด
ตู่ว่านทอม
คือทำรวมกันเลยแล้วสามารถแยกเปิดทีละชื่อได้
เออเปิดทีละอันได้
สามสีเป็นอิตาลีเลยนะครับ
ลงทุนมากเลยนะฮะลงทุนมากสำหรับป้ายนี้ฮะ
ครับผม ฟังเพลงไหมก่อนฝนจะตกเกตโด
เดี๋ยวก่อน
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเออ
แล้วฝนตกจริงๆหนีไปไหนไหม ไม่ได้แล้วล่ะ ซื้อบัตรมาแล้ว
เฮ้ยถ้าฝนตกคนดูอยู่อะฮะ
อ้าวกูกลับดิ
พี่ตู่อยู่ไหม
อยู่ข้างหลัง
พี่ตู่อยู่
อยู่ข้างหลัง
ทอม
เอ้ยอยู่อยู่อยู่ได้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 
ทอมอยู่ พี่ตู่อยู่
อยู่
คนดูอยู่ วงอยู่ กูกลับ อยู่อยู่อยู่ เออเละเทะไปด้วยกันวันนี้นะครับเอาให้เต็มที่เลยนะเพราะว่าวันนี้
ครับผม
ฮะ
ช้างนี่เขาเตรียมตัวเสิร์ฟแล้วเติมเต็มของว่าเพื่อนนะเออบทเพลงที่พี่ตู่จะร้อง ไม่เป็นไรได้เลยครับ
นี่โดนเหยียบยู่ไปหมดแล้วข้างหน้านี้
ครับผม
Sorry
Restart ครับผมเดี๋ยวผมลอง Restart
เราเล่นไปแล้ว
เอาเล่นไปแล้ว
เนี่ยเราอะ เวลาแบบ read อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่
ช่วยอ่ะเราช่วยอ่ะ
คือเป็นคนที่แบบใช้อารมณ์อย่างเดียวหลักการจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วชอบไหมล่ะให้ใช้อารมณ์อ่ะ ตากล้องผู้ชายยังเขินเลยเมื่อกี้ เอามาเดี๋ยวผมร้องเพลงนี้เลยพูดทำไม เข้าเพลงกันอย่างนี้เลย
เหรอ
อ้าวมาบีดมา
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
คุณว่าผมช่วย
ขอแบบว่าเออ
เอาใหม่เอาใหม่
เราไปซ้อมกันมาคุณต้องประสานคุณหายไปไหนเดินหนีเลยเมื่อกี้
เนื้อเนื้อเนื้อว่าไงบ้างนะ
Boy I mean it I
Boy I mean it
โอเค
I still love you
still love you
I love you
but I'm leaving
but I'm leaving
โอเค
โอเค
สองรอบ
สองรอบ
ทุกคนร้องด้วยกันนะฮะเนื้อว่ายังไงนะพี่ขออีกทีขออีกทีเนื้อ
ข้างล่างไม่ไม่ต้องซีเรียสข้างล่างแค่ทำเสียง แค่นี้ก็พอสามรอบ
เฮ้ยแม่ดิ เอาเนื้อให้เขาด้วยเอาเนื้อให้เขาด้วย
มันจะลำบากกันนะ
เอาเอาใหม่ใหม่เนื้อว่า
มันหลายเผ่าอยู่นะตรงนี้
ลองดูนะเอ้ยเขาเผาเดียวกันเผา
Boy
Escape
อะไรนะ Boy I mean it
Boy I mean it
Boy I mean it
คือแบบเอ้ยฉันหมายความอย่างนั้นจริงๆนะนี่คือเสียงผู้หญิง
อ่า โอเค Boy I mean it อ่ะ
ความตั้งใจคือ เสียงผู้หญิง
I still love you
I I I still love you
I still love you อ่ะ
เมื่อกี้เพี้ยน
อ้าว
ต่อไปต่อไปต้อง I still love you แบบ ว่าฉันยังรักเธออยู่นะ
I still love you
จ้าจ้า
But I'm leaving แต่แต่ฉันจะไปแล้วล่ะ
อะไรนะ อ๋ อ
But I'm leaving
But I'm leaving โอเค
โอเค
ได้ไหมครับ
ได้นะฮะ
เฮ้ยตรงนี้
ลองดู
พี่ตู่ตรงนี้เจ๋งมากไม่ได้
ไม่ได้ก็บอกไม่ได้ไม่ได้ก็เอาตามก่อนหน้านี้ที่พูดว่า
เจ๊เจ๊ให้ได้นะ เจ๊ให้ได้นะโอเคเจ๊หัวเกียร์โอเค
นี่ก็ขยี้เขาจังเลย
คนรอบข้างน้องเขามีแต่ความสงสัยแล้วตอนนี้ อ้าวพร้อมแล้ว one two three four ปั๊บ เดี๋ยวซ้อมซ้อมคนดู เวลาเราก็มีไม่เยอะนะเราอะ วงอื่นก็ต้องมาเล่นพร้อมยังครับ one two three four
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน คือตอนเนี้ยแม่งเหมือนแบบโรฮิงญามาเทียบท่าตรงเนี้ย
หลายเท่าจัด
แล้ว ก็พูดภาษาของตัวเองอ่ะ
ต่างคนต่างภาษา
โอวาเก โดอาคามาเฮไอซึน
เอาอย่างนี้งั้นตามนั้นเลยร้องอะไรก็ได้ขอทำนองนี้ก็พอ
อะไรก็ได้ดีกว่าเออ
โอเคไหม
โอเคไหม
จะได้เริ่มมาสักที
ไม่ไปพันพรือแต่พี่หัวครบอะไรก็ได้
โอเค one two three four
น้องไม่พันพรือน้องไม่พันพรือถ้าพี่หัวครบ
One time, one time, one more time นะ ด้วยความมั่นใจ ยกมือ Oh, baby. Oh, จะว่าใครตายยังไงแต่เธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงเล่าไปที่ของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความคมคืนทำได้ไง ก็ไม่มีบอกฉันไปบอกว่าเสียใจที่ทำไมไม่เคยต้องทำไรฉันต้องเจ็บเธออยากให้ฉันเข้าใจหากเราเป่าเดี๋ยวเราไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมาเท่าไรก็เธอยัง Oh baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย แต่โปรดอย่า เธอไม่ฉันหวั่นไหวหรือที่งา เธอรู้ว่าเธอยังรักฉันทำไม สักทำเป็นทำจำได้ไหมวันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาจริงใจ เข้าใจแต่ว่าจะมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหม ไปเพราะ คิดว่าฉันไม่รู้ตัวยังไงอยากมาเฝ้าเดี๋ยวเราไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมาเท่าไรก็ยังรักไป ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย แต่โปรดอย่า อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวและทิ้งกันเลยเธอพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม Oh baby พูดว่าเธอยังรักฉันและคิดจะไป จะพูดอะไร Oh จะทำยังไงเธอก็ไป เปลี่ยนไป ทั้งหัวใจไม่ต้องพูดอะไร ที่รักฉัน
จ้า
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบผมเห็นที่รักเก็บข้าวของเตรียมตัวที่ทิ้งผมไป And I know that before you go you probably want to say something to me baby But shit what แป๊บนึงดิ ใจร้อนนะเราข้างหลังน่ะ เขายังกรีดไม่เต็มที่เลย
เมื่อกี้มันต้องให้คิดก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
และที่สำคัญคือทอมเมื่อกี้ทอมไม่มีความมั่นใจเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวจะเอาอะไร คือเดี๋ยวก่อนคือเสพติดความสำเร็จเสียงกรี๊ดใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะแพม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 สามทีขวาซ้าย
บอกเลยว่ามาก ใช่ ซ้ายขวา
ฮะ
ซ้ายขวา
ซ้ายอยู่แล้วแต่ต้องแบบอย่างนี้
เออ โอเคยังไงนะแพมแพม
สาดปุ๊บเข้ามาข้างนี้
แพม แพมแรกก่อนแพมแพม
แพม
แพม
แพมแพมแพม
แพม แพมแพมโอเค
แพม
แล้วก็ปล่อยให้กรี๊ด
โอเค
แล้วพวกคนกรี๊ดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจบไม่ลงนะ
จบไม่ลง เดี๋ยวพี่ผมจบไม่ลงนะครับ
ไม่
ไอ้ทอม
แล้ววงก็ต้องไปด้วยวงก็ต้องแพมด้วย
มึง ไอ้ไอ้มึงไม่ดูเลยนะมึงนะไอ้ไอ้
ขวาซ้าย
ไอ้ไอ้มึงนะ
ขวา
ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาแพมแพมแล้วกรี๊ดนะฮะอ่าอ่า
ใช่ แล้วก็นิ่งไว้ก่อนนะ
อ่ะเอาท้ายท่อนเมื่อกี้ให้เขาหน่อยเอาท้ายท่อนเมื่อกี้
อะไรนะ
ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย
ที่รักใช่
อาจารย์
กี่ครั้งแล้วที่ที่รักหนีพี่ตู่มาอยู่ที่ขนอม แล้วก็รู้ด้วยว่าที่รักมีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกกัน but baby please ดังได้แค่นี้ใช่ไหม ขึ้นไฮดรอลิกเบาๆครับผม
อ่ะทอมแครี่หน่อย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็น อะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่ต้องการในบางครั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน ทุกคน ช่วยกันร้องตามครับเพลงผมไม่มีแถบแถมแถบแถม เรื่องราวที่เธอไปเช้าฉันก็ยังยินดี แม้ไม่ใช่คนพิเศษ ที่สำคัญสำหรับเธอ เป็นคนโทรตอนเช้าคอยมองตามและห่วงใยอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใคร แม้เธออาจไม่เห็น ในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจ เธอ ได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ได้ต้องการในบางครั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย คนที่เคยแอบรักเป็นคนที่เคยแอบหวังเป็นคนที่เธอให้ความสำคัญในวันที่เธอไม่เหลือใคร เป็นให้เธอได้ทุกอย่าง แต่ก็เหมือนไม่มีความหมาย เธอ ได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไรไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ได้ต้องการในบางครั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยแต่ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่รักตอนนั้นในบางครั้งที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยแต่ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้ที่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย จะหวังอะไรให้มากมาย ต่อต่อต่อ สองมือ